ผู้ชายเป็นประเภทสัตว์นักล่าค่ะ ถ้าเราอยากจะตรึงหัวใจของเขาให้เขาโฟกัสที่เราคนเดียว ทำให้สมองของเขาเชื่อว่าเราคือความตื่นเต้น ความอภิรมย์เย้ายวนหัวใจเขาค่ะ เปลี่ยนน้ำหอมกลิ่นใหม่ๆนะคะ เพราะว่ากลิ่นคือการสร้างความรู้สึกอภิรมย์และเย้ายวนได้ดีที่สุด กลิ่นใหม่ๆ ทรงผมทรงใหม่ เล็บสีใหม่ ชุดนอนชุดใหม่ และห้องนอนโทนสีใหม่ๆ ลองเปลี่ยนเป็นโทนแสงไฟสีส้ม ลองปิดไฟแล้วก็เปลี่ยนเป็นจุดเทียน ใช้แสงเทียนกระตุ้นอารมณ์ สื่อให้เขาเห็นว่านี่คือความโรแมนติก คือความตื่นเต้นจากเราจากฉันที่มีให้เธอตลอด ผู้ชายค่ะ เมื่อเขาได้กลิ่นใหม่ แสงเทียนโทนสีใหม่ ชุดนอนชุดใหม่ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งใหม่ๆ เขาจะยังรู้สึกตื่นเต้นกับคนตรงหน้าเสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่กับเขามา ห้า ปี สิบ ปี หรือกี่ปีก็ตาม เขาจะรู้สึกตื่นเต้น จะรู้สึกว่ายังรู้จักเราไม่หมด เขาก็จะอยู่กับเราแล้วก็รักเราจนกลายเป็นภาพซึมลึก กลายเป็นความรู้สึกซึมลึกในใจที่เขาจะรักเราตลอดกาลค่ะ